น้องนุ๊กธนดลแน่นอนค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าทุกวันนี้นะคะจะประสบความสำเร็จกับการเป็นนักร้องนะ จนมีแฟนคลับค่ะที่คอย support มากมายแล้วนะคะ แต่น้องนุ๊กเนี่ยก็เรียกว่าไม่เคยลืมนะคะ หรือว่าทิ้งใครไว้ข้างหลังเลยค่ะทุกคนค่ะ นะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็เลยได้เห็น moment ที่แสนอบอุ่นค่ะทุกคนค่ะ ระหว่างคุณครูกับลูกศิษย์นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเมื่อน้องนุ๊กค่ะมีโอกาสไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมครูเทียมค่ะทุกคนค่ะนี่เลยนะคะ ครูสอนเต้นเพลงลูกทุ่งชื่อดังค่ะ ที่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่ทำให้น้องนุ๊กเนี่ยประสบความสำเร็จ เพราะเป็นคนแรกค่ะที่พาน้องนุ๊กเข้าสู่วงการเพลงนั่นเอง แล้วเขาไม่ได้เจอกันนานถึง 9 ปีแล้วนะทุกคนค่ะ แล้วเขาก็ได้ไปเจอกันนี่เลยน้องนุ๊กนะคะก็ได้โพสต์รูปค่ะ พร้อมกับเขียนข้อความว่า วันนี้ได้มีโอกาสมาเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยนัดกับครูเทียมหลังจากไม่ได้เจอครูมา 9 ปีเต็ม นี่คือบุคคลคนที่สำคัญและผู้ที่เป็นเบื้องหลัง บุคคลที่สานฝันให้นุกในการเป็นนักร้อง บุคคลที่นำพานุกเข้าสู่วงการคนแรกในชีวิตนุกเลยครับ แต่จะบอกว่าไม่เคยลืมครูคนนี้เลยครับ ยังรักและศรัทธาในตัวครูเสมอมา วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้มาพบเจอครู และยังได้ไปกราบไหว้หลวงปู่หินอีกด้วยในรอบ 9 ปีนะคะ แล้วก็สาธุครับนี่นะคะ ก็เรียกว่าเป็นภาพความน่ารัก ภาพแห่งความประทับใจอะค่ะทุกคนค่ะ แน่นอนว่าสำหรับพวกเราทุกคนก็ต้องมีแบบคุณครูในดวงใจ
ครับ
คุณครูคนแรก คุณครูที่เคยสอนเรามาทั้งหมดอะดิฉันเชื่อว่าทุกคนจำได้ นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วน้องนุ๊กก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน นี่ได้มีการไปกราบด้วยนะคะ ทุกๆคนค่ะ ก็อย่างที่บอกไป เครื่องหมายของความกตัญญูเนี่ยคือน้องนุกจริงๆนะ ทุกคนค่ะรวมไปถึงได้เห็นมีคลิปด้วยแม่น่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
ครูครับจำศีลคนนี้ได้ไหม
อืม
<laughs> นะทุกคนค่ะ เพลงนี้ตามรอยไม้เรียวค่ะ ที่เป็นคลิปที่น้องนุกพอลงมาจากรถเสร็จปุ๊บ เจอปุ๊บไหว้เสร็จพอเจอครูเทียมเขาก็โผกอดกัน ก็เรียกว่าเป็น moment ที่น่ารักเนาะโห9 ปีแล้ว แต่ก็เรียกว่าไม่เคยลืมครูคนนี้เลยนะคะเหล่าแฟนคลับค่ะ ก็เข้ามาโหคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายจริงๆนะว่าแบบวิน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นความกตัญญูนะทุกคนแล้วน้องก็บอกอีกแฟนๆบอกเยอะแยะมากมายแล้วบอกว่าน่ารักมาก ความกตัญญูรู้คุณนี่แหละ จะเป็นเกราะป้องกันเราในทุกสิ่งนะคะ รวมไปถึงเยี่ยมมากครับ เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับศิษย์ไม่ลืมครูน่ารักมากเลยครับ นี่ไงส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องประสบความสำเร็จนอกจากความสามารถแล้วค่ะทุกคนค่ะยังเป็นเรื่องของนิสัยใจคอด้วย เป็นเรื่องของการรู้คุณคนเนี่ยเขาจะเจริญขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ไงแม่ ก็ขอให้น้องนุกไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเอ็นดู คนเมตตานะ เป็นแบบที่น้องนุกเป็นแบบนี้แหละ โอเคแล้ว
ครับ
ดีแล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ที่สำคัญเขายังคงน่ารักกับพี่ๆแฟนคลับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เขาเป็นยังไง เขาก็เป็นแบบนั้นจริง ๆนะคะ ทุกคนค่ะ น่ารักมาก ๆ เลยนะยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีรายการหัวท้ายตายก่อนค่ะทุกคนค่ะ ทาง Workpoint นะจ๊ะ
อืม
สองทุ่ม 5 นาที มีน้องนุกนะคะ มีน้องฟีน้องเบคนะคะ มีพี่เสนาหอยเนาะ มีคุณตั้มมีอีกหลากหลายคนเลย ไปดูไปรอชมความสนุกกันได้นะทุกคนจ๋า แล้วก็งานของน้องยังมีอีกแบบเยอะแยะมากมายเลย ติดตามตารางงานของน้องได้นะทุกคน ใครสะดวกไปที่ไหนก็ตามไปให้กำลังใจกันได้เลยค่ะ